The Masterpiece Super Tuning รหัสลับโลกใหม่ เขียนโดย อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข Super Tuner ผู้ค้นพบระบบปฏิบัติการทางจิตยุคใหม่ เสียงอ่าน จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy ตอน ชีวิตในระดับอะตอม หรือจิตวิญญาณในระดับอะตอม episode ที่ห้า พวกเราทุกคนจะต้องเรียนรู้ร่วมกันในประสบการณ์ที่สุดยอดนี้ ประสบการณ์ที่เรากำลังเรียนรู้เพื่อจะเข้าใจกระบวนการแห่งชีวิต ประสบการณ์ที่ทำให้พวกเราทุกคนได้เข้าถึงการหยั่งรู้ชีวิตอย่างลึกซึ้ง เป็นการหยั่งรู้ในระดับจิตใต้สำนึก เป็นการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของจิตใต้สำนึก ที่เราทุกคนจะต้องค้นหาหรือค้นพบด้วยตัวเราเอง และเราจะต้องเรียนรู้ชีวิตของเราอย่างแท้จริง จากหัวใจของเรา จากดวงวิญญาณ จากจิตใต้สำนึกของเรานั่นเอง เรากำลังสัมผัสกับประสบการณ์การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ที่พวกเราทุกคนกำลังค้นพบประสบการณ์อันแสนมหัศจรรย์นี้ ชีวิตคือฝุ่นธุลี คือเชื้อชีวิตที่ดำรงอยู่ทั่วทั้งจักรวาล ดำรงอยู่อย่างไม่มีที่สิ้นสุดในจักรวาล ที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ล้ำลึก ซึ่งหลวงปู่ดูลย์ อตุโล หรือพระราชวุฒาจารย์ ซึ่งเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ทางวิปัสสนา อันเป็นศิษย์สำคัญรุ่นแรกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้กล่าวถึงความล้ำลึกของจักรวาลให้กับพวกเราในอดีตได้ฟัง ท่านอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างพิสดารว่า จิตวิญญาณเกิดจากนำลูกของจักรวาล พระนิพพานคือการรวมของจิตบริสุทธิ์เข้ากับความว่างอันบริสุทธิ์ และสว่างของจักรวาลเดิมแท้ สิ่งที่หลวงปู่ดูลย์ อตุโลได้กล่าวต่อไป ก็คือ สิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตในจักรวาล มีนับไม่ถ้วน รวมแล้วมีทั้งรูปกับนามสองอย่างเท่านั้น นามเดิมก็คือ ความว่างของจักรวาล ผมทวนคำกล่าวของหลวงปู่อีกครั้งหนึ่ง สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตในจักรวาล มีนับไม่ถ้วน รวมแล้ว มีรูปกับนามสองอย่างเท่านั้น นามเดิมก็คือความว่างของจักรวาล เข้าคู่กันเป็นเหตุเกิดตัวอวิชชา ก่อเกิดเป็นเหตุเกิดตัวอวิชชา ที่ใดมีรูป ที่นั่นต้องมีนาม ที่ใดมีนาม ที่นั่นก็มีรูป รูปนามรวมกันเป็นเหตุเกิดปฏิกิริยา ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และเกิดกาลเวลาขึ้น คือรูปย่อมมีความดึงดูดซึ่งกันและกัน จึงเป็นเหตุให้รูปเคลื่อนไหว และหมุนรอบตัวเอง ตามปัจจัย รูปเคลื่อนไหวได้ ก็ต้องมีนามความว่าง คั่นระหว่างรูป รูปจึงเคลื่อนไหวได้ เมื่อสภาวะธรรมเป็นอย่างนี้ สรรพสิ่งของวัตถุ สสาร มีชีวิต และไม่มีชีวิต จึงต้องเปลี่ยนแปลง เป็นไตรลักษณ์ เกิดดับ สืบต่อทุกขณะจิต ไม่มีวันหยุดนิ่ง ให้คงทนเป็นปัจจุบันเช่นนั้นได้ จิตวิญญาณก็เกิดจากรูปนามของจักรวาล มันเป็นมายาหลอกลวง แล้วแปลเปลี่ยนให้คนหลงจากรูปนามไม่มีชีวิต เปลี่ยนมาเป็นรูปนามมีชีวิต จากรูปนามที่มีชีวิต มาเป็นรูปนามที่มีจิตวิญญาณ และมีจิตวิญญาณที่แปรเปลี่ยนแยกออกจากกัน คงเหลือแต่นามว่างที่ปราศจากรูป นี่เป็นจุดสุดยอดของการหลอกลวงของรูปนาม เมื่อเจริญจิตจนถึงสภาวะเดิมแท้ของมันได้ดังนี้แล้ว จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง จิตก็ตกอยู่เหนือสภาวะ สมมุติบัญญัติทั้งปวง เหนือความมี ความเป็นทั้งปวง มันอยู่เหนือคำพูด และหลุดไปจากคำกล่าวอ้างใดๆทั้งสิ้น เป็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์ และสว่างรวมกัน เข้ากับความสว่างอันบริสุทธิ์ และสว่าง เป็นของจักรวาลเดิมแท้ เข้าเป็นหนึ่ง เรียกว่านิพพาน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ปรมาจารย์ทางวิปัสสนา ผู้ยิ่งใหญ่ได้กล่าวไว้ เมื่อนานแสนนานแล้ว เราเข้าใจถึงกระบวนการอันลึกซึ้งของจิตใต้สำนึก เราจะรู้เลยว่ามันเป็นกระบวนการความมหัศจรรย์ของอนุภาคหรืออะตอม ซึ่งเริ่มต้นจากผงธุลี หรือจากรูป ซึ่งยังไม่มีนาม และวิวัฒน์จนกลายเป็นนาม ที่ทำให้เกิดรูป และนามที่มีชีวิตนั่นเอง ผมได้ค้นคว้าทางจิต เพื่อที่จะเข้าถึงคำสอนอันลึกซึ้งของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล รวมทั้งพยายามอธิบายปรากฏการณ์ทางจิต ซึ่งอยู่เหนือสมมุติบัญญัติ ความคิด หรือความรู้สามัญทั่วไป ธรรมชาติของจิตนั้นละเอียดอ่อนและลึกซึ้ง เพราะจิตไม่มีรูปร่าง แต่ชอบท่องเที่ยวไปในสากลจักรวาล จิตท่องเที่ยวไปไกล เที่ยวไปดวงเดียว ไม่มีรูปร่าง อาศัยอยู่ในร่างกายนี้ ใครควบคุมจิตนี้ได้ ย่อมพ้นจากบ่วงทั้งปวง สิ่งที่เรากำลังเข้าถึงความจริงนั้น คือการเข้าถึงจิต ซึ่งเป็นธรรมชาติอันลึกซึ้งในระดับของฝุ่นธุลี หรือในระดับของอะตอม ซึ่งมันปราศจากตัวตน แต่ดำรงอยู่ในสภาวะของสนามพลังงาน อันไม่มีที่สิ้นสุด และสิ่งที่สำคัญคือ เมื่อเราเข้าถึงธรรมชาติเนื้อแท้ของจิตแล้ว เราจะรู้เลยว่า ตัวจิตเองมีการวิวัฒนาการ มีธรรมชาติในตัวของมันเองอย่างลึกซึ้ง เกินกว่าที่เราจะเพิกถอนการเข้าไปยึดมั่น หรือเข้าไปรู้สึกกับการดำรงอยู่ของจิตที่ไปยึดถือ เหนี่ยวรั้ง เกาะกุม หรือผูกมัดให้จิตอันเป็นธรรมชาติที่เป็นตัวเรา เราก็จะติดอยู่กับความมีอยู่นั้นอย่างไม่รู้ตัว ตามหลักวิทยาศาสตร์ พลังงานไม่อาจกล่าวว่าสิ่งใดถูกสร้างขึ้นหรือทำลายได้เลย เพราะทุกอย่างแปลเปลี่ยนที่เราเรียกว่า transform แปลเปลี่ยนไปตามกระบวนการธรรมชาติ เหตุปัจจัย และแน่นอนเมื่อเราเข้าไปถึงการรับรู้อย่างลึกซึ้ง เราจะรู้เลยว่ามีแต่ธรรมชาติที่แสดงสภาวะที่แปลเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เป็นความรู้สึกที่มันเข้าไปสัมผัสกับปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิต หรือในสนามพลังงาน ซึ่งด้วยความมหัศจรรย์ของการประจักษ์แจ้งที่เข้าไปรู้อะไรมากมาย จนประหนึ่งว่าไม่รู้อะไรเลย เหมือนกับว่าเราไม่รู้อะไรเลย เพราะสภาวะแท้จริงของจิตที่ปรากฏอยู่ให้เห็นนั้น มีความแปลเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา พุทธะคือการรู้และดำรงอยู่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยเหตุนี้เมื่อเราเข้าถึงธรรมชาติอันสว่างไสว จิตก็จะหลุดพ้นไปจากรูป รส กลิ่นเสียง สัมผัส หรือความรับรู้ทั้งหมดในระดับของการเข้าไปหยิบฉวย ในระดับของการเข้าไปควบคุม และไม่ถูกครอบงำจากสภาวะที่ดำรงอยู่ จนไปเห็นผิดว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวเรา หรือยึดมั่นกับสภาวะที่ดำรงอยู่ ว่ามีเราอยู่ในสภาวะนั้น เราทุกคนต้องเข้าถึงสภาวะที่แท้จริงของจิต ซึ่งเป็นการก่อกำเนิดของธรรมทั้งหลาย หรือของสภาวะแห่งจักรวาล ซึ่งมันจะต้องดำรงอยู่อย่างลึกซึ้ง ในระดับของธาตุรู้ ในระดับของจิตอิสระ ในระดับของสนามพลังงาน ที่ดำรงอยู่ในสภาวะที่เราจะต้องเป็นอิสระจากการหลอมรวมระหว่างรูปกับนาม ที่ทำให้เกิดชีวิต หรือความรู้สึก ต้องเป็นอิสระจากชีวิต และความรู้สึก จะดำรงอยู่ในสภาวะของชีวิต และความรู้สึกนั่นเอง เมื่อเราเข้าถึงรูปนามของจักรวาล อันเป็นธาตุแท้บริสุทธิ์แล้ว เราจะหลุดพ้นจากมายาหลอกลวง และทำให้ชีวิตของเราเป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวง สิ่งที่อธิบายถึงฝุ่นธุลีที่หลอมรวมกันเป็นดาวฤกษ์ จักรวาล กาแล็กซี่ หรือชีวิต และความเป็นเรา มันช่างไร้ขอบเขต และกว้างขวาง อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเราไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยตา หรือสัมผัสได้ด้วยสรรพศาสตร์ใดๆ นอกจากการสัมผัสในระดับของจิตใต้สำนึกเท่านั้น เป็นอนัตตา ไร้ตัวตน หรือความว่าง หรือเป็นสุญญตานั่นเอง ดอกเตอร์คาร์ล เซแกน นักดาราศาสตร์ ชาวอเมริกัน ได้อธิบายถึงความมหัศจรรย์ของจักรวาล ที่ห่อด้วยฝุ่นธุลีอันมหึมา มีอายุยาวนาน เมื่อเทียบกับความบอบบาง และอายุขัยอันสั้นของชีวิตมนุษย์ จักรวาล มีอายุกว่า สิบสามถึงสิบห้า พันล้านปี และมนุษย์เป็นฝุ่นธุลีล่องลอยในจักรวาล ที่มีดวงดาว ซึ่งเป็นดาวฤกษ์กว่า สี่ร้อย ล้านดวงในกาแล็กซี่ มิลกี้เวย์ หรือทางช้างเผือก และยังไม่รวมอนันตจักรวาล ซึ่งประกอบด้วยความลึกซึ้งอันกว้างใหญ่ไพศาล และแทบจะไม่มีขอบเขต ทำให้เกิดสภาวะของธรรมชาติ อันไม่มีที่สิ้นสุดของรูปและนาม พิภพจักรวาลดำรงอยู่ด้วยความรับรู้สั่นสะเทือนในระดับอนุภาค ที่เราเรียกว่า สนามของพลังชีวิต ที่เกิดการสั่นสะเทือนในระดับสูงสุด ที่เราเรียกว่าการสั่นสะเทือนในระดับชีวิต นักวิทยาศาสตร์พบว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ล้วนประกอบขึ้นด้วยสสารต่างๆ และสสารทุกชนิดที่มีส่วนที่เล็กที่สุดคือปรมาณูหรืออะตอม และอะตอมนี้จะเป็นอนุภาคย่อยที่ประกอบด้วยอนุภาคของประจุบวก คือโปรตอน อนุภาคไร้ขั้วนิวตรอน และอนุภาคลบ ที่เรียกว่าอิเล็กตรอน ซึ่งหมุนวนโดยรอบ บางครั้งสสารอาจสูญเสียอนุภาคประจุไฟฟ้า เช่น อิเล็กตรอน มีการแปรรูปในระดับสนามพลังงานที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า ความสว่าง หรือพลังงานปรมาณู แต่เมื่อเกิดการระเบิดทางควอนตัม จิตสำนึกก็จะเป็นอนุภาคของความรู้สึกที่ทรงพลังมาก ในระดับนิวเคลียสที่เราเรียกว่าควาร์ก เป็นอนุภาคที่เล็กที่สุด และอนุภาคนี้จะสั่นสะเทือนความรับรู้ของสิ่งมีชีวิตในขั้นสูงสุดจนถึงระดับที่เรียกว่าการตระหนักรู้ถึงชีวิตและสัจธรรม พวกเราที่รักทุกคนครับ การข้ามพ้นขีดจำกัดของความคิด หรือการค้นพบความหยั่งรู้ในชีวิตนั้น ไม่ได้มีเพียงแค่การมีอยู่ ในภพชาตินี้เท่านั้น แต่หมายถึงการประจักษ์แจ้ง ความจริงอย่างลึกซึ้งว่า เราต่างอยู่ในมายา ในโลก ซึ่งเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ทางความคิด ที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาในคลื่นสมอง เกิดการคว้ากทางควอนตัม หรือเกิดการสนองตอบของการรับรู้ในระดับของเซลล์สมอง จนเกิดความรู้สึกในระดับของชีวิตที่เราเรียกว่าความสุข ความทุกข์ พวกเราที่รัก ธรรมชาติของอะตอมที่กำลังสั่นสะเทือนอนุภาคของจิต ดำรงอยู่โดยปราศจากความสิ้นสูญ ตราบจนจิตดวงนี้จะเข้าถึงสภาวะแห่งการสิ้นสุดในธรรมชาติสูงสุดในตัวมันเอง ที่เราเรียกว่าการหลุดพ้นจากตัวตนหรือธรรมชาติของมัน เข้าสู่กระแสอันบริสุทธิ์แห่งจักรวาล ที่เรียกว่านิพพานนั่นเอง วันนี้เรากำลังเรียนรู้ธรรมชาติของการค้นพบชีวิตที่ลึกซึ้งที่สุด เรากำลังเข้าถึงความจริงที่เราไม่เคยรู้สึกมาก่อน เป็นความจริงที่เราได้รู้ความจริงว่าเราทุกคน เป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตที่เป็นปรากฏการณ์ทางจิต อันเกิดขึ้นจากการรู้สึก รับรู้ หรือเข้าไปหยิบฉวย สิ่งที่เกิดขึ้น หรือดำรงอยู่ มันเป็นสภาวะที่เราเป็นผู้ครอบครอง โดยเนื้อแท้แล้ว สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นเช่นนั้นเอง ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER
นี่คือมุมมองของวัดลิง ที่เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ของชาวทิเบตในกาฐมาณฑุ และแน่แน่นอนคือการเมืองในหุบเขาที่สวยงามที่สุดในโลกแห่งหนึ่งของชมพูทวีปนี่คือการค้นพบของผมอีกครั้งหนึ่งคือการค้นพบตัวเอง